สวัสดีนะครับ ทุกทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมและฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่ เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ <coughs> หนึ่งสองสาม นะ เออกล้องพร้อมไมค์พร้อมข้าวสารเสกพร้อม น้ำมนต์พร้อมนะ <laughs> เตรียมไล่ ไล่เสนียดจังไรนะเออไล่ โควิดนะให้ออกไปจากประเทศออกไปนอกโลกเลย นะ สวัสดีนะครับนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการดูดวงชะตารายวันที่ สิบสี่ มิถุนายนขอลาบวชนะ เออมันสิบสี่หรือมันยี่สิบสี่หรือยังไงนะนะเออจำไม่ได้แล้ว วันนี้นะครับขึ้นหกค่ำเดือนแปดปีฉลู วันนี้ก็สามารถที่จะทำการมงคลได้ จะออกรถขึ้นบ้านใหม่ เปิดร้านเล็กๆนะครับ ก็สามารถทำการมงคลได้ในวันนี้ ให้คุณใช้ฤกษ์สะดวกไปเลยนะครับ ในวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันอาทิตย์พอดีด้วย นะครับแต่ก็ถือว่าดีในดวงชะตา นะ เพราะฉะนั้น สำหรับคนที่ฝันในขึ้นหกค่ำนะครับ ถือว่า ตัวความฝันเนี่ยไม่แปลว่าดีนะครับ หรือร้ายประการใด เพราะฉะนั้นถ้าคุณฝันอะไรในวันนี้ให้ควรเก็บไว้ เป็นความลับ ไม่ควรไปเล่าให้ใครฟัง นะเออก็คือถ้าคุณฝันอะไรก็แล้วแต่เก็บไว้ นะไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องคิดมากอะไรนะครับเออแล้วก็ระมัดระวังไปสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมก็จะเป็นมงคลในดวงชะตา นะครับ แล้วก็ มาพูดต่อเลยสำหรับคนที่ใส่เสื้อผ้านะนุ่งผ้าชุดใหม่ประจำในวันจันทร์ นะครับจะมีเสน่ห์ท่านรักมาก สระหัวใหม่ในวันจันทร์จะมีลาภ ตัดผมใหม่ในวันจันทร์จะมีลาภ ตัดเล็บวันจันทร์มีลาภ ทาน้ำมันในวันจันทร์ก็เจริญรูปงามดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ให้คุณจัดให้เต็มที่เลยบับบุ้งเบอร์เบิลอาบน้ำแร่แช่น้ำนมอมน้ำไวตามิลให้เต็มที่ไปเลยนะครับรับรองคุณจะต้องมีเงินมีทองมีโชคลาภเข้ามาแน่นอน นะในดวงชะตานะครับเออเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญอย่างที่บอกนะก็รณรงค์เสมอมานะเออก็อย่าลืมไปฉีดวัคซีนกันนะครับด้วยรักและห่วงใยจากคลินิกดาวดาว นะของหมอฤทธิ์ ผ่าดาวฉีดวัคซีนเพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ นะครับนะสามารถที่จะลดอาการป่วยของโรคโควิด สิบเก้า ได้ ผลดี นะครับเออเพราะฉะนั้นเนี่ยฉีดไปเถอะนะถ้าใครรอการฉีดอยู่ก็ให้ติดพก สมุนไพรฟ้าทลายโจรก่อนก็ได้ นะครับเออเป็นตัวช่วยในการป้องกันในการรักษาก่อน นะไปดูในคอมเมนต์บางคนก็บอกว่าไม่กล้าฉีดกลัวจะมีผลข้างเคียงนู่นนี่นั่นนะเพราะฉะนั้นถ้าใครฉีดวัคซีนเนี่ยนะเออก็ไม่ต้องกังวลนะครับให้คุณติดต่อถ้าคุณฉีดไปแล้วเนี่ยมีผลข้างเคียงอะไรก็แล้วแต่ นะให้คุณติดต่อไปที่นี่ นะครับเออสปสชสำนักงานประกันสุขภาพแห่งชาติ นะครับตามข้อมูลที่อาจารย์ขึ้นไว้ให้นะเออเพราะฉะนั้นสำหรับคนที่ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ไปแล้วเกิดผลข้างเคียงอะไรก็แล้วแต่ นะอย่างเช่นเสียชีวิตทุกพลภาพก็ได้ไม่เกิน สี่แสน สูญเสียอวัยวะก็ไม่เกิน สองแสนสี่หมื่น บาท แล้วก็หากเจ็บป่วยหรือต้องทำการรักษาต่อไปอีกนะครับก็ไม่เกิน หนึ่งแสน นะเพราะฉะนั้นคุณก็สอบถามข้อมูลตามเบอร์โทรศัพท์ที่อาจารย์ได้ขึ้นไว้ให้ได้เลยนะครับไปสอบถามข้อมูลได้นะรายละเอียดอาจารย์ก็มีขึ้นไว้ให้ นะครับเออนะแหมอาจารย์ก็ช่วยรณรงค์นะโปรโมท ต่างๆนะครับแต่แต่ก็ยังมีคนมีคนบางคนนะที่ไม่ชอบ มาพูดคอมเมนต์ในเรื่องวัคซีนเรื่องยาสมุนไพรเรื่องอวยสมุนไพรต่างๆเลยนะ แหมมาพูดเหน็บแนมเนี่ยคือถ้าคุณมือไม่พายคุณก็อย่าเอาส้นตีนลาน้ำ นะครับเออเพราะฉะนั้นคุณเนี่ยทำอะไรให้มันมีประโยชน์ให้มันมีคุณค่าต่อสังคมถึงจะดีนะครับอย่าทำตัวเป็นคนไร้ค่ามีปมด้อย นะเออต่อไปถ้าคุณทำตัวแบบนี้คุณก็จะกลายเป็นขยะสังคม นะครับเออเพราะฉะนั้นเนี่ยทำตัวให้ดีเข้าไว้นะยึดตามหลักธรรมคำสอน นะครับขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือตามคำสอนของหลวงพ่อปานที่ขึ้นให้ทุกคลิปอะนะจงทำดีเข้าไว้ นะจงทำดีเข้าไว้ก็จะได้บุญกุศลด้วยเช่นกัน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมาถึงเสี่ยงเซียมซีประจำวันกันอย่างต่อเนื่อง อย่างรวดเร็วเลยนะครับเซียมซีประจำในวันนี้ได้ใบที่ เป็น นะ ได้ใบที่เจ็ดสิบสี่ นะครับ ถือว่าโชคชะตาของท่านในช่วงนี้คิดทำการใดก็แล้วแต่นะควรดูเวลาโอกาสเลือกสถานที่ที่เหมาะสมทำด้วยความซื่อสัตย์ยุติธรรมนะครับคุณก็จะราบรื่นปลอดภัยดี <coughs> ในเรื่องของสิ่งที่คุณคาดหวังหรือปรารถนาคุณจะต้อง มีความตั้งใจให้มากนะครับคุณจะประสบผลความสำเร็จนะในเรื่องของความรักของคุณเนี่ยในช่วงนี้คุณอาจจะจิตใจไม่ค่อยจะหนักแน่นไม่ค่อยมั่นคงทำให้คุณถ้าเข้าใจคนรักผิดนะครับคุณต้องนิ่งตั้งสติเข้าไว้ นะครับอย่าใช้อารมณ์นะความรักของคุณก็จะสมหวัง ในเรื่องของธุรกิจการค้าการขายของท่านในช่วงนี้ นะควรหมั่นหาช่องทางโอกาสช่องทางลู่ทางอยู่เสมอ <coughs> ในการทำงานจะเป็นผลดี นะครับเเพราะฉะนั้นคุณหาเลยช่องทางเป็นอย่างไรออนไลน์อย่างไร นะ ธุรกิจต่างๆเนี่ยคุณต้องเตรียมรับมือนะ นะมันจะเปลี่ยนไปหลังโควิดเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปพอดาวมฤตยูย้ายเนี่ยนะครับในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยต่างๆในเรื่องของ ออนไลน์จะมีบทบาทอย่างมากในเรื่องของ การใช้จ่ายเงินเนี่ยถือเงินสดจะน้อยลงอาจจะเป็นออนไลน์หมดแล้ว นะครับอาจจะเป็นเงินดิจิตอลต่างๆนะเพราะฉะนั้นภาคธุรกิจเนี่ยคุณก็ต้องเตรียมแผนการรับมือ ไว้ด้วยนะครับในเรื่องของธุรกิจการขนส่งต่างๆก็จะเติบโต ในเรื่องของ แอปเอิบก็จะมีมากขึ้นนะเออเพราะฉะนั้นก็เตรียมตัวเข้าไว้นะพัฒนาเทคโนโลยีกันนะครับ แล้วก็ การสมัครงานคุณต้องรอคอยไปสักระยะหนึ่งในเรื่องของคะแนนสอบของคุณจะต้องตั้งใจให้มากยิ่งขึ้นถึงจะประสบผลความสำเร็จ นะครับในดวงชะตา โอเคมาถึงช่วงปรากฏการณ์ผ่าดาว today กันเลยนะในดวงชะตาปรากฏการณ์ผ่าดาว today ในวันนี้นะครับวันเนี้ยวันจันทร์ นะ ไม่ควร ใส่สีแดง นะเพราะสีแดงเป็นกาลากินีสัญจร ให้ระวังฟืนไฟ ต่างๆไฟดูดไฟช็อตน้ำร้อนลวก อาจจะมีปัญหาต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะครับคนที่ สีที่ที่ดีประจำวันก่อนเหลืองเขียวม่วงส้มแล้วก็ฟ้านะสีที่ดีสุดก็คือสีม่วง นะครับสีม่วงดีสุดทิศที่ดีก็จะมีทิศตะวันตกเฉียงใต้แล้วก็ทิศเหนือเป็นทิศที่ดีประจำในวันนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ไม่ดีคือคนที่เกิดในวันอาทิตย์ ระวังฟืนไฟระวังอุบัติเหตุมีปัญหาต่างๆดาวอาทิตย์อยู่ที่ไหนให้คุณระมัดระวังเป็นพิเศษ นะคุณมีเกณฑ์จะถูกไฟดูดไฟช็อตน้ำร้อนลวก นะครับถ้าอยู่ตรงกันข้ามก็ต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะครับหรือคนรักคู่ครองคุณเนี่ยอาจจะถูกไฟดูดไฟช็อตน้ำร้อนลวกก็ได้ต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะครับ และดาวที่ดีก็คือดาวเสาร์ เสาร์เป็นสีนะครับสีทนได้เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะมีโชคลาภและได้รับความสำเร็จต่างๆเนี่ยจากสิ่งเก่าๆเดิมๆ ถึงแม้ว่ามันอาจจะมาช้าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็จะมาแบบคุ้มค่าเหนื่อย นะครับมาแบบเต็มที่ด้วยเช่นกัน นะเพราะฉะนั้นดาวเสาร์อยู่ที่ไหนเนี่ยคุณก็มีโอกาสที่จะประสบผลความสำเร็จมีโชคลาภที่ดีนะครับคนที่เกิดในวันจันทร์ถือว่าคุณจะมีเกณฑ์การเจรจาติดต่อพูดคุยนู่นนี่นั่นก็จะพูดได้ยาวพูดได้เยอะในเรื่องต่างๆนะครับคนที่เกิดในวันอังคารให้ระวังปัญหาในเรื่องของด้านสุขภาพโรคพยาธิต่างๆเกี่ยวข้องกับผ่าตัดอุบัติเหตุกล้ามเนื้อภูมิแพ้ต้องระมัดระวังไว้ด้วย นะและยิ่งช่วงนี้ดาวอังคารก็เป็นนิดอีก นะครับเออเพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลตัวเองให้มากๆนะ ต่อมาคนที่เกิดในวันพุธกลางวันถือว่าในเรื่องของการพูดคุยเจรจาต่างๆเนี่ยนะครับก็จะประสบผลความสำเร็จมีคนให้ความเคารพยำเกรงคุณในคำพูดของคุณมีโอกาสได้รับการขยับขยายด้วยนะครับแต่ก็ต้องไม่ประมาทนะเพราะดาวพุธยังร่วมกับดาวพระราหูอยู่นะคุณอาจจะมีคนคอยจับจ้องคุณอยู่ด้วยเช่นกัน <coughs> ต้องระมัดระวังไว้ด้วย ต่อมาคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับถือว่าคุณจะมีความมั่นคงมีความเป็นปึกแผ่นอยู่แล้ว นะครับดาวพฤหัสเป็นมูละเนี่ยหมายถึงความมั่นคงความเป็นปึกเป็นแผ่น นะดีในดวงชะตาของคุณ ดาวพฤหัสอยู่ที่ไหนคุณมีโอกาสได้เงินได้ทองนะเป็นกอบเป็นกำที่ดีในดวงชะตา ต่อมาคนที่เกิดในวัน พุธกลางคืนนะครับดวงคุณเนี่ยดาวประจำตัวก็เป็นอุตสาหะอาจจะมีความเหน็ดเหนื่อยต้องใช้ความอดทนความเป็นความพยายามให้มากถึงจะประสบผลความสำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นคุณอย่าไปวาดฝันวาดวิมานว่าจะต้องสำเร็จเท่านู้นเท่านี้เท่านั้น มันไม่ได้หรอก มันได้สมน้ำสมเรือคุณทำได้เท่าไหร่ได้เท่านั้นได้เท่านั้นเพราะดาวเป็นนิด นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเล็กๆน้อยๆ จิ๊บจ้อยถึงได้จะดีแต่ถ้าใหญ่ๆเนี่ยไม่ค่อยประสบผลความสำเร็จหรอก นะค่อยคุณทำใจไว้นิดนึงอย่าอย่าคาดหวังอะไรไว้สูงอย่าทำอะไรที่สูงเกินตัวนะครับไม่เป็นผลดีในดวงชะตาของคุณ ต่อมาคนที่เกิดในวันศุกร์ถือว่าดวงชะตาคุณดีนะครับจะได้รับการสนับสนุนส่งเสริมที่ดี นะจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็ไม่ได้มีปัญหาหรืออุปสรรคอะไรในดวงชะตา นะครับโอเคเพราะฉะนั้นอิทธิพลของดวงดาวในวันนี้นะอาจารย์ก็ดูมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็จะมีเฉพาะ ของดาวพระราหูเท่านั้น ซึ่งแขวนไว้เลย <laughs> แขวนไว้อย่างยาวนาน นะเออมีคนถามแล้วดาวพระราหูจะ ไม่ดีไปถึงเมื่อไหร่ล่ะเออเพราะฉะนั้นอาจารย์มีคำตอบนะว่าคุณติดตามดูคลิปดูดวงชะตารายวันแล้วคุณจะปลอดภัยแคล้วคลาด นะครับหรือถ้าคุณใจร้อนรีบด่วนนะคุณก็มาดูดวงชะตาส่วนตัวอาจารย์อาจารย์จะบอกดาวทุกดวงให้คุณได้รู้ว่าช่วงไหนเป็นอย่างไรนู่นนี่นั่นจะผ่านคุณรู้ก่อนไงไอ้นะ ก็จะมีสิทธิพิเศษ <laughs> ในช่วงนี้นะครับ ถ้าใครบูชาดวงนะโมพุทธายะนะ ก็โปรโมชั่นเดิม แถมดูดวงชะตาฟรีนะครับ แล้วก็จะมี อ่า อันนี้เพิ่งได้มาใหม่นะ เออ ใบกาหลง แล้วก็จะมีเพิ่มเข้าไปด้วยก็คือ ยันเป็นยันคิดดีทำดีพูดดีนะครับนะ เอาไปติดติดบ้านได้ติดตัวได้ก็จะเป็นมงคลในดวงชะตา นะครับ มีจำนวนจำกัดนะอาจารย์ได้มาก็ได้ไม่เยอะหรอกนะก็แบ่งให้ไปนะครับ แจกฟรีไปนะครับ เพื่อความเป็นมงคลในดวงชะตาเรียกโชคลาภทรัพย์สินเงินทอง นะเศรษฐกิจแบบนี้ นะครับ จะต้องใช้เครื่องรางของขลังช่วยนะครับ เพื่อเป็นการดึงดูดโชคลาภเข้ามานะครับเนี่ยสำเร็จมีโอกาสที่ดีที่จะมีโชคลาภลอยเข้ามานะ โอเคนะครับ อันนี้ บอกไปแล้วมาเริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศีเมษกันอย่างรวดเร็วเลยนะ ชาวราศีเมษเนี่ยดาวพระเสาร์เนี่ยเป็นดาวเจริญภพกรรมะ นะครับ วันนี้ดาวเสาร์ดี คุณจะมีสิ่งที่ดีๆในเรื่องของการงาน นะครับ ประสบผลความสำเร็จอะไรก็แล้วแต่ในสิ่งที่คุณทำนะ แต่ว่าอาจจะมีเรื่องอึดอัดทุกข์ใจขมขื่นอะไรก็แล้วแต่ <coughs> นะเพราะดาวเสาร์ยังเกาะนวางทึ่งไม่ค่อยดีอยู่นะครับ แต่ก็ขอให้คุณอดทน คือคุณทนได้อยู่แล้วแหละนะในเรื่องของงาน นะ ในเรื่องของการเงินเนี่ยนะครับ ในวันนี้คุณจะรับการสนับสนุนส่งเสริมที่ดีในเรื่องของเงินเงินทองทอง รวมถึงในเรื่องของความรัก ในวันนี้คุณไหว้พระสวดมนต์ปฏิบัติธรรมก็จะเป็นผลดีในดวงชะตา คุณจะเป็นที่ยอมรับในสังคม นะครับ แต่อาจจะมีรายจ่ายในเรื่องของการเงินด้วยนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี พฤษภ ชาวราศีพฤษภเนี่ยนะครับ ในดวงชะตาของคุณเนี่ย อย่างที่บอกดาวพระอาทิตย์วันนี้ไม่ค่อยดี เพราะฉะนั้นให้ระวังไฟดูดไฟช็อตน้ำร้อนลวกอุบัติเหตุต่างๆนะ เพราะยังอยู่ห่างเลย นะ คุณอย่าไป อยู่เดียวมือไปแหย่ปลั๊กไฟก็ดูดแน่ <laughs> ไม่ถามดูดไม่ดูดดูดแน่นอน <laughs> ในเรื่องของการเงินการทอง นะครับ อิทธิพลดาวพุธก็ทับกุมลัคนาของคุณเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะมีอำนาจในเรื่องของเงินเงินทองทอง ทำธุรกรรมอะไรก็มีโอกาสที่จะผ่าน แต่ให้ดูในเรื่องของสัญญาเอกสารข้อกฎหมายนิดนึง นะครับนะ แต่ก็แปลกนะชาวราศีพฤษภหลายคนมีปัญหาในเรื่องของคดีความ มันก็มีจริงๆ แต่ต่างเรื่องต่างราวกัน นะครับ พุธอาตภาวิวาทราหูเนี่ย เออ บางคนเจอคดีความ นะ ในเรื่องของภาษีย้อนหลังก็มี นะ เป็นตั้งสิบสิบปีแล้วยังมาถึงตอนนี้ มันเป็นธุรกิจเก่าของเขานะ เห็นไหม กรรมเนี่ยนะครับ <laughs> มันเป็น เออ มันขึ้นอยู่ว่ามันจะมาช้ามาเร็วเท่านั้น นะ โอเค ต่อมาชาวลัคนาราศี <coughs> เมถุน ชาวราศีเมถุนเนี่ยนะครับ ในดวงชะตาของคุณเนี่ยอิทธิพลดาวพระศุกร์ทับกลุ่มลัคนา วันนี้คุณจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนที่ดีในดวงชะตาของคุณ จะมีในเรื่องของโชคลาภรอย มีสิ่งที่ดีๆเข้ามา มีความสุขความสำเร็จ ในเรื่องของการเงินเนี่ยก็ถือว่าคุณจะได้เงินนะครับ นะ ในดวงชะตาของคุณเนี่ยก็ขอให้คุณโชคดีแล้วกัน ให้ระวังในเรื่องของปัญหาสุขภาพในเรื่องของกระดูก นะ ปวดตามข้อต่างๆ ก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึง ในเรื่องของงานในวันนี้มั่นคงดีนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี กรกฎ ชาวราศีกรกฎเนี่ยอิทธิพลของคุณเนี่ยในวันนี้คุณก็สามารถที่จะบริหารจัดการในสิ่งต่างๆไปได้ นะครับ ในเรื่องของงานเนี่ยก็จะเข้ามาคุณอยู่แล้วแต่งานมันอาจจะไม่ค่อยที่จะเต็มที่นะครับ แต่ก็ยังมีงานให้เข้ามาให้คุณทำก็ถือว่าดี นะ ให้ทำประกันไว้นิดนึงนะครับ คุณมีดาวอังคาร กับดาวเสาร์เล็งกัน นะ ตามหลักเกณฑ์เสาร์ถึงภูมังระวังเหตุเกิดเพิงอาเพศไว้ชิบหายถ้าหมูชนก่อกำเริบทำวุ่นวายนะให้ระวังหนึ่งก็คือฟืนไฟตรวจเช็คสายไฟไปในบ้านให้เรียบร้อยสองล็อกประตูหน้าต่างให้ดีระวังโจรผู้ร้ายจี้ปล้นก็ไม่ควรไปไหนช่วงกลางคืนสามอุบัติเหตุในเรื่องของการขับรถกับราบนท้องถนนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีกรกฎกับชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะประสบอุบัติเหตุในช่วงระยะเวลานี้ นะเพราะฉะนั้นคุณระมัดระวังไว้นิดนึง นะครับทำอะไรด้วยความไม่ประมาทแต่บางทีคุณไม่ได้ขับเองคุณนั่งให้คนอื่นขับมันก็อาจจะมีปัญหาอุปสรรคเอฟเฟกต์นะเฉี่ยวชนได้ นะครับเพราะฉะนั้นพยายามสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมนิดนึงก็จะเป็นมงคลในดวงชะตา นะในช่วงนี้คุณจะมีเซนส์ลางสังหรณ์แปลกๆให้เชื่อมั่นในเซนส์ของคุณถึงจะเป็นผลดี ดาวเกตอยู่ภพสัจจาเนี่ยเขาเรียกว่าเซนส์ นะคุณจะมีโอกาสที่ดีนู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่ นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีสิงห์ ชาวราศีสิงห์เนี่ยนะในดวงชะตาของคุณเนี่ยอิทธิพลดาวพระอาทิตย์ดาวประจำตัวคุณไม่เคยดีนะครับ ดาวประจำตัวเสียเนี่ยนะมันก็เสียไปสักทุกอย่างในเรื่องของความคิดในเรื่องของการตัดสินใจใดๆที่ผิดพลาดต้องระมัดระวังและไปอยู่ในเรื่องของงานด้วย นะต้องระวังนิดนึงนะครับในเรื่องของการเงินการทองในวันนี้ทำธุรกรรมก็ผ่านประสบผลความสำเร็จ นะ ในเรื่องของโชคลาภในเรื่องของการเงินการทองทรัพย์สินเนี่ยคุณก็จะมีโอกาสที่ดีดาวศุกร์อยู่ภพลาภะ คือบางทีในเรื่องของเงินก็มาโชคลาภก็มาโดยง่ายความรักก็มาโดยง่ายๆโดยเช่นกัน <coughs> นะครับบางทีคุณ มีแล้วมีคู่ครองแล้วก็อาจจะมีคนเข้ามาติดพันคุณมันได้โดยง่ายหรือถ้าบางทีคนโสดเนี่ย นะคนโสดบางทีคุณก็ <laughs> ก็ปุ๊บปั๊บ ยังเดาโดยง่ายได้นะเอออันนี้ก็แล้วแต่นะ แหมไม่น่าพูดเลย ต่อมาชาวลัคนาราศี <coughs> กันชาวราศีกันเนี่ยนะครับในดวงชะตาคุณเนี่ยดาวพระจันทร์ก็เป็นปฐุมเกณฑ์ดี นะเว็บคุณก็จะเป็นที่ยอมรับในสังคมคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดวงชะตาอยู่แล้ว ให้คุณเชื่อมั่นในเส้นลางสังหรณ์ของคุณนะครับในเรื่องของการงานดีให้ระวังการถูกใส่ร้ายป้ายสีมีปัญหาและอุปสรรค นะครับให้ระวังในเรื่องเรื่องของการเมาส์แตกนิดนึงการซุบซิบนินทาอะไรก็แล้วแต่ต้องระวังนิดนึงนะครับ การเงินก็ได้รับการสนับสนุนดีนะในดวงชะตาของคุณให้ระวังคำพูดนะครับต่อมาชาวลัคนาราศี ตุลชาวราศีตุลเนี่ยดวงคุณนะครับในดวงชะตาก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดวงชะตาคุณอย่างลับๆนะอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝันในดวงชะตาของคุณ ในเรื่องของการงานวันนี้ก็ถือว่ามั่นคงดีการงานก็ถือว่าดีมีงานเข้ามาการเงินก็จะมีรายได้และผลประโยชน์เข้ามาด้วยเช่นกันในระดับหนึ่ง นะครับดาวประจำตัวชาวราศีตุลอยู่ภพสุภะอยู่ในเรือนของดาวพุธซึ่งเป็นคู่ธาตุดีถือว่าคุณจะรับการสนับสนุนส่งเสริมที่ดีนะครับในดวงชะตาในเรื่องของครอบครัววันนี้ก็จะมีสิ่งที่ดีๆเข้ามาในบ้านของคุณมีโชคลาภนู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่ก็ขอให้คุณโชคดีแล้วกัน นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี <coughs> พิจิกนะ เดี๋ยวก่อนไอไอต้องกินน้ำเย็น <coughs> ไอเวลาไอกินน้ำเย็นนะ <laughs> เช่าสูตรไหนวะ <coughs> อันนี้ <coughs> ในเรื่องของงานของคุณวันนี้ไม่ค่อยดีนะครับงานเนี่ยอาจจะมีปัญหาอุปสรรคของดาวการงานไม่ค่อยดี ในเรื่องของการเงินโอ้ยดีเงินดี นะงานงานไม่ดีเงินดีเงินเป็นฟ่อนเออไม่เป็นไรจ่ายได้ <laughs> เงินก็ดี ส่วนในเรื่องของ ความรักของคุณเนี่ยนะ ดาวศุกร์เป็นมรณะพยายามคุยกันให้น้อยๆนิดนึง นะครับความรักอาจจะไม่ค่อยเต็มที่สักเท่าไหร่นะ ต่อมาชาวลัคนาราศีธนู ชาวราศีธนูวันนี้ของคุณเนี่ยถือว่าดีมั่นคงไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไร นะครับในเรื่องของการงานก็ต้องอดทนต้องรอบคอบระวังในเรื่องของเอกสารคำพูดคำจาต่างๆนะระวังในเรื่องของการใช้อำนาจในสิ่งที่ผิดๆนะครับระวังในเรื่องของคดีความไว้ด้วย นะดวงคุณก็จะมีเรื่องร้อนอกร้อนใจร้อนรุ่มในดวงชะตา นะเพราะฉะนั้นก็ต้องขอให้คุณอดทนเข้าไว้ นะจันทร์ก็เป็นแปดอีกต่างหากนะครับ การเงินวันนี้คุณจะมีโชคลาภได้รับเงินเก่าๆหรือมีโชคลาภร้อยเข้ามาก็ได้ ต่อมาชาวลัคนาราศีมังกร ชาวราศีมังกรดวงคุณเนี่ยมีโชคลาภเข้ามาอยู่แล้ว พฤหัสก็มีโอกาสได้เงิน เออโชคดีนะประสบผลความสำเร็จสมหวังที่ดี นะครับในเรื่องของการเสี่ยงโชคการพนันขันต่อต่างๆนี่ก็ต้องระวังไว้ด้วยคุณอาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับบุตรอ่ากับบริวาร ต้องระวังไว้นิดนึง ต่อมาชาวลัคนาราศี กุมชาวราศีกุมเนี่ยดวงคุณเนี่ยดาวพฤหัสในวันนี้ก็ถือว่ามั่นคงดี นะทั้งในเรื่องของโชคลาภเงินทองก็ได้อย่างดีด้วยเช่นกัน นะครับในเรื่องของการงานในเรื่องของเพื่อนฝูงไม่ค่อยดีต้องระมัดระวังนะต้องรอบคอบนิดนึงแต่คุณมีเกณฑ์การจะเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายภูมิแพ้กล้ามเนื้อเพราะฉะนั้นมันบ่งบอกถึงถ้าคุณฉีดวัคซีนอะไรก็แล้วแต่ก็อาจจะมีมีมีเอฟเฟกต์บ้าง นะครับแต่คุณมีดาวพฤหัสบดีกุม ลัคนาอยู่รักษาหายไม่ต้องห่วงพระคุ้มครองเทพรักษา นะครับเออทางที่ดีมาดูดวงชะตาอาจารย์สักครั้งหนึ่งนะก่อนฉีดก็ได้ <laughs> วัคซีนยังต้องรอคอยอีกยาวไกลใช่ไหม เออแล้วคุณก็ติดสมุนไพรไว้ก่อน ฟ้าทลายโจรนะก็เหมือนกับเป็นวัคซีนเครื่องที่เคลื่อนที่อะนะเออกินไปก่อนนะนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี มีน มีนเนี่ยนะครับคุณมีรายจ่ายมากเป็นพิเศษ งานคุณก็จะอาจจะมีอุปสรรคปัญหาด้วยเช่นกัน นะครับในเรื่องของการเงินการทองวันนี้ก็ก็พอที่จะมีรายได้เข้ามาแต่ก็อาจจะไม่เยอะ นะในดวงชะตาคุณระวังปัญหาในเรื่องของการเดินทางอุบัติเหตุต่างๆนะครับในดวงชะตาคุณโอเคอันนี้ครบแล้วสิบสองราศีเดี๋ยวจะมาเสี่ยงไพ่ดูให้เพิ่มเติมว่าดวงชะตาของคุณในวันนี้ จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ มีจันทร์มีนับ ใบที่หนึ่งนะครับ ใบที่สอง ใบที่สาม โอเคให้เวลาสิบวินะ เริ่ม เจ๊กโง่ชาสี่โง่ฉิกป่วยเขาจับแหม <laughs> กูทุกวันนั้นเด้อคุณคงพูดได้แล้วแหละแหมเรียกนับถึงถึงสิบเนี่ยนะ <laughs> คุณเลือกไพ่ใบที่หนึ่งวันนี้คุณได้ว้าว เด็กถือถ้วยนะครับมีความสุขเหมือนปลาได้น้ำ กระดีกระดาดีในดวงชะตาของคุณในเรื่องของการงานเกี่ยวข้องกับวงการบันเทิงหรือหลังฉาก นะหรือช่างแต่งหน้าหรือออกแบบของสวยของงามต่างๆถือว่าดีการเงินก็ยังเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ใช้จ่ายยังสนุกสนานอยู่นะครับในเรื่องของความรักจะค่อยเป็นค่อยไปแบบช้าๆไม่รีบร้อนนะครับ ต่อมาคุณเลือกไพ่ใบที่สองวันนี้คุณได้ฟ้า The Emperor นะครับคนที่ทำงานราชการต่างๆ ก็ถือว่าเป็นผลดีในดวงชะตาของคุณ รายได้ก็ได้จากงานประจำเป็นหลัก ในเรื่องของความรักก็จะมีเกณฑ์การคิดถึงซึ่งกันและกัน จะได้ติดต่อสื่อสารกันนะครับ ต่อมาคุณเลือกไพ่ใบที่สามวันนี้คุณได้ว้าว เก้าถ้วย เพราะฉะนั้นคุณมีโอกาสที่จะมีสิ่งที่ดี มีเสน่ห์ มีโชคลาภได้รับรางวัล คนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับ ธุรกิจส่วนตัวร้านอาหารต่างๆนะครับ อุปโภคบริโภคร้านมินิมาร์ทก็ดี ในเรื่องของการเงินก็จะมีรายรับเข้ามา แต่ก็จะมีรายจ่ายอยู่ด้วยเช่นกัน ในเรื่องของความรักให้ระมัดระวังเกี่ยวข้องกับปัญหารักซ้อนนะครับ หรืออาจจะมีพ่อไม้ใหม่ๆลูกติดเป็นพวนเดินนะอาจจะมาติดพันคุณนะต้องระมัดระวังไว้นิดนึง มีดวงชะตาครับ โอเค อันนี้คือคำทำนายพยากรณ์โดยภาพรวมนะทั้ง สิบสอง ราศี ถ้าท่านใดสนใจที่จะดูดวงชะตากับอาจารย์ นะครับ อย่างส่วนตัวคุณก็ติดต่อติดต่อ add ไลน์มาได้ หรือจะบูชานะครับ ดวงนะโมพุทธายะเป็นดวงเฉพาะบุคคล นะครับเนี่ยก็จะมีบทสวดพระคาถาเก้าหน้าเก้าสีสิริเดชมงคลไว้ด้วย แล้วก็จะมีบทสั้น นะครับเก้าหน้าเนี่ยจะสวดเฉพาะวันพระ นะเพื่อเป็นการเสริมดวงชะตานะครับ คือมันครบทุกอย่างเลยอยู่ในนั้นอะนะไม่ว่าจะเป็นดาวสารพัดต่างๆ ราศีต่างๆนะคือมันครบหมดอะถ้าคุณบูชานี่ก็สมบูรณ์นะครับ แต่คุณไม่ต้องกลัวหรอกดาวยงดาวย้าย ดาวอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันรวมหมดในนี้เลย นะครบเซต โอเค ก็ขอให้คุณโชคดีและมีความสุข อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดแชร์คลิป กดกระดิ่ง ให้กับอาจารย์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ